สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูฝ้ายในวิชาสังคมศึกษาในส่วนของศาสนาของเรานะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้ดูคลิปไปแล้วในเรื่องของพุทธประวัติแล้วก็พุทธสาวกนะคะ พุทธประวัติที่เด็กๆได้เรียนไปก็คือประวัติของพระพุทธเจ้า พุทธสาวกที่เด็กๆได้เรียนไปก็คือเรื่องของสามเณรลาหุนนั่นเองเป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆยังพอจำได้ไหมคะว่าประวัติของพระพุทธเจ้าเริ่มจากตรงไหน วันนี้ในส่วนของวันนี้คุณครูฝ้ายก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของศาสนาต่างๆในประเทศไทยแล้วก็หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เรามาดูกันว่าศาสนาในประเทศไทย ศาสนาในประเทศไทยมีมากมายเลยนะคะ มีหลากหลายศาสนามาก มีศาสนาอะไรบ้าง เรามาดูกันว่ามีศาสนาอะไรบ้าง อันดับแรก มีศาสนาพระพุทธศาสนาค่ะ มีพระพุทธศาสนา อันดับที่สองคือมีศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ แล้วก็ศาสนาอื่นๆ เรามาดูกันว่านะคะว่าพระพุทธศาสนาในประเทศไทยมีคนนับถือพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธกี่เปอร์เซ็นต์ คนที่นับถือศาสนาพุทธมีทั้งหมด เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่นับถือศาสนาอิสลามมีทั้งหมด สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ คนที่นับถือศาสนาคริสต์มีทั้งหมด หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ คนที่นับถือศาสนาอื่นๆเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งศาสนาอื่นๆได้แก่ศาสนาพราหมณ์แล้วก็พราหมณ์ฮินดูนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดก็คือศาสนาพุทธค่ะ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม รองลงมาคือศาสนาคริสต์ แล้วรองลงมาคือรองลงมาน้อยที่สุดก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ต่อไปเรามาพูดถึง มาพูดถึงว่าไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาใดๆก็ตาม เรามาอยู่ที่ประเทศไทยด้วยกัน เราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ ต่อไปเรามาดูถึงพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธนั่นเอง ศาสนาพุทธถือกำเนิดขึ้นในประเทศอินเดีย พระพุทธศาสนามีศาสดา ศาสดาหมายถึงอะไรคะ ศาสดาหมายถึงผู้ก่อตั้ง ผู้ก่อตั้งศาสนาก็คือพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันเดียวกันก็คือวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนหก พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียรโดยการนั่งสมาธิ พระพุทธเจ้าปรินิพพานเมื่ออายุ แปดสิบ พรรษา คัมภีร์สำคัญของพระพุทธเจ้าคือคัมภีร์พระไตรปิฎก อ่า คัมภีร์พระไตรปิฎกนะคะ สัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาก็คือธรรมจักร แล้วก็ศาสนสถาน ศาสนสถานหมายถึงสถานที่ที่ไปประกอบพิธีต่างๆ ของเราได้แก่วัดแล้วก็โบสถ์นะคะ ต่อไปมาพูดถึงศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลาม ผู้ก่อตั้งศาสนาอิสลามก็คือนบีมูฮัมหมัด ซึ่งนบีมูฮัมหมัดเกิดขึ้นในนครเมกกะ ปัจจุบันอยู่ในซาอุดิอาระเบีย พระพระอัลเลาะห์เป็นผู้ที่ได้รับพระราชโองการจากพระเจ้า นบีมูฮัมหมัดก็ไปรับพระราชโองการหรือหลักคำสอนจากพระอัลเลาะห์อีกทีหนึ่ง ศาสนสถานของศาสนาอิสลามก็คือมัสยิดนะคะ สัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามก็คือดาวและจันทร์เสี้ยว คัมภีร์ของศาสนาอิสลามก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ ต่อไปมาดูที่ศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์ ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซู สัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายกางเขน สถานที่กำเนิดของพระเยซูหรือสถานที่ประสูติของพระเยซูก็คือเมืองเบธเลแฮม อ่า เบธเลแฮมอยู่ที่ไหน อยู่ที่ประเทศอิสราเอลค่ะ คัมภีร์ของศาสนาคริสต์ก็คือคัมภีร์ไบเบิลนะคะ ต่อไปมาดูที่ศาสนาต่างๆที่เราพูดถึงก็คือศาสนาฮินดู ซึ่งศาสนาฮินดูเดิมเรียกว่าศาสนาพราหมณ์นะคะ สัญลักษณ์ของศาสนาฮินดูก็คือโอม ศาสนาฮินดูกำเนิดเกิดก่อตั้งที่ประเทศอินเดีย พระศาสดาของศาสนาฮินดูมีด้วยกันสามองค์ก็คือพระพรหม พระนารายณ์ แล้วก็พระศิวะ คัมภีร์ของศาสนาฮินดูมีคัมภีร์พระเวท เด็กๆอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะ มีอะไรเอ่ย มีคัมภีร์พระเวท คัมภีร์พราหมณะ คัมภีร์อุปนิษัท คัมภีร์อารัญญกะ อ่า คัมภีร์ต่างๆมีทั้งหมดสี่คัมภีร์นะคะ ต่อไป ขออนุญาตลบแป๊บหนึ่ง ต่อไปเรามาพูดถึงหลักธรรม หลักธรรมของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ หลักธรรมทางพระพุทธพระพุทธศาสนาที่เราจะเรียนกันก็จะได้แก่พระรัตนตรัย โอวาทสาม แล้วก็การกระทำความดีของตนเองและบุคคลในครอบครัวและโรงเรียนนะคะ อันดับแรกเรามาเรียนถึงพระรัตนตรัยนะคะ พระรัตนตรัยหมายถึง แก้วอันประเสริฐสามประการ แก้วอันประเสริฐสามประการได้แก่อะไร ได้แก่พระพุทธ ได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธ พระพุทธตัวนี้นะคะ พระพุทธตัวนี้ นี่ พระพุทธตัวนี้ พระพุทธหมายถึงอะไร พระพุทธหมายถึงพระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของพระพุทธศาสนา ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และทรงนำหลักธรรมที่ตรัสรู้มาสั่งสอนผู้อื่นให้ได้รู้ตาม การปฏิบัติตนต่อพระพุทธเราจะปฏิบัติตนอย่างไร หนึ่ง ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ สอง เคารพบูชา สาม ศึกษาพระจริวัตรของพระพุทธเจ้าและนำมาเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตน ต่อไปมาพูดถึงพระธรรม พระธรรมคือตัวนี้ พระธรรมคืออะไร พระธรรมเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสรู้ เช่น อริยสัจสี่ โอวาทสาม แล้วก็มรรคแปด การปฏิบัติตนต่อพระธรรมคือ หนึ่ง ระลึกถึงพระคุณของพระธรรม สอง ศึกษาพระธรรมให้เข้าใจและนำไปปฏิบัติ สาม ส่งเสริมและชักชวนผู้อื่น เช่นญาติ หรือเพื่อนให้หมั่นฟังธรรมและปฏิบัติธรรม ต่อไปตัวที่สาม ได้แก่พระสงฆ์ พระสงฆ์คือตัวนี้ อ่า พระสงฆ์คือใคร พระสงฆ์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้ผู้อื่นรับรู้และนำไปปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตาม การปฏิบัติตนต่อพระสงฆ์ทำได้อย่างไรบ้าง ระลึกถึงพระคุณของพระสงฆ์และแสดงความเคารพท่าน สอง บำรุงพระสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่ เช่น ใส่บาตรในตอนเช้า สาม ปฏิบัติตนเป็นคนดีตามคำสอนของพระสงฆ์ อ่า ต่อไปมาดูต่อไปเลย ต่อไปมาดูโอวาทสามนะคะ โอวาทสามเป็นหลักธรรมสำคัญ ซึ่งถือถือเป็นหัวใจของพระพระพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติตาม โอวาทสาม ถ้าเราปฏิบัติตาม จะทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข เขาบอกแล้วว่าโอวาทสามแปลว่าต้องมีสามข้อแน่ๆ ดูต่อไปเลย โอวาทสามข้อที่หนึ่งได้แก่การไม่ทำความชั่ว การไม่ทำความชั่วก็คือเบญจศีล ซึ่งเบญจศีลหรือศีลห้า มีอะไรบ้างดู ศีลข้อที่หนึ่งคือ ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามฆ่าสัตว์ ศีลข้อที่สองคือ ห้ามลักทรัพย์ ศีลข้อที่สามก็คือ ห้ามประพฤติผิดในกาม ครูขอต่อตรงนี้นะคะ ในกาม ศีลข้อที่สี่คือ ห้ามพูด ห้ามพูดเท็จ หรือห้ามพูดโกหกนั่นเองนะคะ ศีลข้อที่ห้าคือ ห้ามดื่มสุรา ใช่ค่ะ เบญจศีลหรือศีลห้าของเรามีทั้งหมดห้าข้อนะคะ ทบทวนอีกทีนึง ศีลข้อที่หนึ่งคือห้ามฆ่าสัตว์ ศีลข้อที่สองคือห้ามลักทรัพย์ ศีลข้อที่สามก็คือห้ามประพฤติผิดในกาม ศีลข้อที่สี่ก็คือห้ามพูดเท็จ ศีลข้อที่ห้าคือห้ามดื่มสุราค่ะ มาดูโอวาทสามข้อที่สองค่ะ โอวาทสามข้อที่สองก็คือการทำความดี การทำความดีมีเบญจธรรม สังคหวัตถุสี่ มงคลสามสิบแปด หิริโอตตัปปะ ฆราวาสธรรมสี่ กตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียน อ่า ดูต่อไปเลย โอวาทสามข้อที่สามคือ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ทำได้ยังไงบ้าง หนึ่ง การสวดมนต์ หรือเราจะสวดมนต์ก่อนนอนก็ได้นะคะ สอง การฝึกนั่งสมาธิ อยู่นิ่งๆก็เรียกว่าการฝึกนั่งสมาธิแล้วนะคะ สาม การเจริญสติ มาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปการทำความดีตามหลักศาสนา พระพุทธศาสนาสอนให้เราไม่ทำชั่ว สอนให้เราทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ มีศรัทธาและเคารพพระรัตนตรัย ปฏิบัติตามมารยาทชาวพุทธอย่างถูกต้อง การปฏิบัติ การปฏิบัติตัวของเรา มีทั้งปฏิบัติที่บ้านและปฏิบัติที่โรงเรียน การทำความดีตามหลักศาสนา การปฏิบัติตนที่บ้าน เมื่ออยู่ที่บ้านเราทำความดีตามหลักศาสนาในฐานะ ลูกหรือหลาน อ่า ในฐานะลูกหรือหลานทำได้ยังไงบ้าง หนึ่ง กตัญญูต่อพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ สอง ใช้จ่ายอย่างประหยัด สาม รักใคร่สามัคคีกันกับคนในครอบครัว ต่อไปมาดูการทำความดีตามหลักศาสนาที่โรงเรียน เมื่ออยู่ที่โรงเรียนเราทำความดีตามหลักศาสนาในฐานะที่เราเป็นใครคะ เป็นนักเรียนค่ะ เราทำยังไงได้บ้าง หนึ่ง เชื่อฟังคำสอนของครูอาจารย์ สอง หมั่นขยันเพียรศึกษาเล่าเรียน สาม กตัญญูต่อครูอาจารย์
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับเรื่องที่คุณครูนำมาสอนเด็กๆในวันนี้ เด็กๆคงจะได้รับความรู้กันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย